ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามา อยู่ในลำธารแห่งหนึ่งในป่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้เจอกับไข่กบที่แบบว่าตัวเท่า ไข่ของมันเท่านิ้วโป้งนะครับผมแต่ว่า มันมีลูกอ๊อดอยู่ข้างในประมาณ100 กว่าตัวนะครับผมให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผม นี่ก็เป็นลำธารนะครับผมที่พวกไข่กบเนี่ยมันอาศัยวางไข่นะผมไข่ก็จะอาศัยอยู่ตามพวก ริมตลิ่งแบบนี้นะครับผม ซึ่งผมได้เจออยู่ประมาณ2 เม็ดนะครับทุกคนนี่ อีกเม็ดนึงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับเม็ดนึง เฮ้ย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  นี่นะครับ นี่ก็คือเป็น ไข่กบนะครับผมที่มันได้มาฟักนะครับผม ถ้าดูดีๆนะทุกคนมันแบบ มันดูแบบว่ามันมีแค่ฟองเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบส่องไปลึกๆอย่างนี้นะทุกคน เราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันมี ไข่แบบ เป็น100 กว่าฟองอยู่ข้างในนะครับมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ผมเจออยู่2 ฟองนะครับผมไม่รู้ว่ามันคือไข่อะไรนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นพวกกบที่แบบว่า กบพูดหรือว่ากบอะไรอย่างนี้นะครับมันจะได้แบบ มันก็จะอาศัยอยู่ในตามมันจะไปเกาะตามพวกโขดหินแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นอีกอันนึงนะครับผม มันเกาะแบบแน่นมากเลยนะทุกคน ขณะผมดึงค่อนข้างแรงยังไม่หลุดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เจอกับพวกตั๊กแตนหินที่อยู่ในน้ำนะครับผมพาไปดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับทุกคน และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับทุกคนมันคือตั๊กแตน ที่อยู่ในน้ำนะทุกคน นี่นะครับทุกคน มันคือตั๊กแตนน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจับดูนะครับมันอยู่ในน้ำได้นะทุกคนผมนึกว่ามันเป็นตั๊กแตนแบบหลงทางมาครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นตั๊กแตนอยู่ในน้ำนะครับทุกคนนี่นี่นี่ เอาเฮ้ย นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมออกมาให้ดูนะครับมันคือตั๊กแตนน้ำนะครับทุกคน นี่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  มันโผล่มาแล้วนี่ครับทุกคน มันคือตั๊กแตนน้ำนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตัวของมันเนี่ยน่าจะอยู่ในสายพันธุ์ตั๊กแตนนะครับผม ผมก็ได้เจอสิ่งที่แบบแปลกประหลาดอยู่2 อย่างนะครับทุกคน ตั๊กแตนน้ำ ผมไล่มาให้ดูเอา เดินไปไหนแล้วอ่ะ โอเคครับนั่นคือตั๊กแตนน้ำนะครับผมซึ่งมันเท่มากเลยนะครับทุกคน มันก็จะอาศัยอยู่ตามพวกหินที่แบบ สีเหมือนตัวมันนะครับผม โอเคครับเราก็ได้เจอ2สิ่งนี้นะครับที่มันแปลกใหม่นะครับผม